ร้อยแปดปัญหานะที่เจ้าของโครงการต้องเจอนะครับ หลังที่ว่าขายบ้านไปแล้วนะ ยิ่งขายบ้านได้เยอะนะครับ ปัญหาก็ยิ่งเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ แต่อยากจะบอกว่าอย่าไปทิ้งลูกค้านะครับอ่าลูกค้าโทรมาลูกค้าไลน์มานะครับ รีบรับรีบตอบนะครับอ่าแล้วมีอะไรที่ว่าเอ้ยซ่อมเร่งด่วนอ่าก็รีบไปซ่อมให้เขาซะนะครับ อย่างผมเนี่ยก็เจอเจอบ่อยนะครับ <laughs> เจอเจอบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชำระรั่วอ่าบางทีบ้านรั่วก็มี <laughs> นะครับ แล้วก็กำแพงแตกร้าวก็มีอ่าอะไรพวกเนี้ย ประตูเป็นอย่างนั้นสีตรงนี้ไม่เรียบร้อย อ่าตรงน้ำรั่วใต้ซิงค์มั่งอ่าอะไรมั่งแบบมันเป็นงานแบบจุกจิกเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับอ่ามันบางทีมันเราอาจจะกวนใจเรานะครับ บางทีเราอาจจะเฮ้ยลูกค้าโทรมาขายบ้านไปแล้วไม่อยากรับสายเลยนะครับ ไม่ได้นะไม่ได้นะ <laughs> นะครับ เราขายไปแล้วนะครับ เราได้เงินเขาไปแล้วเนี่ยก็รับผิดชอบหน่อยนะครับ บ้านก็มีประกันนะครับ ถึงเราจะไม่มีใบรับประกันให้ลูกค้านะนะครับ แต่มันมีกฎหมายกำหนดอยู่นะนะครับ ว่าบ้านเนี่ยอ่าก็ต้องรับประกันลูกค้าอื่นๆเนี่ยปีหนึ่งนะครับ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยห้าปี โครงสร้างบวกหลังคาพวกน้ำรั่วอะไรเงี้ยอาจจะห้าปีนะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยปีหนึ่งรั้วกำแพงปีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับอ่าถ้ามันอยู่ในรับประกันอยู่นะครับ เราก็ต้องไปบริการเขานะครับ จริงๆเราไม่ต้องไปเองก็ได้นะนะครับ เราก็ส่งช่างไปอ่าช่างไหนดูแลจุดไหนจุดไหนก็ส่งเข้าไปนะครับอ่าหรือไม่ถ้าเราขายเยอะๆแล้ว เราอาจจะมีทีมตรงนี้ไว้เลยนะครับอ่าสักคนสองคนก็ได้นะครับ ทีมไว้ support แก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันผมว่ามันสำคัญนะสำคัญ แต่ว่าถ้ามันเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาโครงสร้างปัญหาอะไรพวกนี้ก็ ก็แก้กันยาวหน่อย <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเราสร้างบ้านเนี่ยต้องสร้างให้มันดีๆนะครับ เรื่องโครงสร้างเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าอย่างเรื่องอื่นเนี่ยมันแก้ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าโครงสร้างมีปัญหาเนี่ยอยากจะบอกว่างานเข้าแน่นอนนะครับ อ่ะอยากจะบอกว่าเจ้าของโครงการก็ไม่สบายนะ <laughs> ก็ต้องรับโทรศัพท์ต้องดูแลลูกค้านะครับ ถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยเขาก็บอกต่อได้นะครับ ว่าเฮ้ยโครงการนี้อย่าไปซื้อเว้ยไม่ดีเว้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ สอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับ ว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับ เหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่า ใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ at ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับ ทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับอ่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ ไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับอ่าใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ